สวัสดีครับ วันนี้ผม SevenDoY นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการฝึกลูกผสมให้ ต่อได้นะครับ ให้ใช้ต่อได้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ลูกผสมเนี่ยจะเป็นไก่ที่แหนะครับ เป็นไก่ที่แหเป็นไก่ที่เปรียวนะครับ สิ่งที่เราต้องแก้ไขนั่นก็คือทำให้มันคุ้นครับ การทำให้มันคุ้นนะครับ ไม่ใช่ทำกันง่าย ๆนะครับ เวลาไก่อายุเยอะอย่างนี้แล้วนะครับ เวลาเราเอามาจับเนี่ยมันจะนิ่งนะครับ แต่ว่ามันจะไม่คุ้นนะครับ เราต้องแยกให้ออกนะครับ เวลาถ้าไก่เป็นไก่โตๆแบบนี้แล้วเราเอามาจับนะครับ ไก่มันจะนิ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่คุ้นนะครับ ไม่คุ้นเรานะครับ ดังนั้นลูกผสมนะครับ เราควรเล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับไอตอนเด็กๆที่ผมว่าเนี่ยไอตอนเด็กที่ผมว่านี่ก็คือ ตอนที่เรารู้แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวผู้นะครับ ให้เราจับนะครับ มัดขานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่าลูกผสมเนี่ยมันดูยากครับตอนเด็กๆนะครับ ตอนเป็นลูกเจี๊ยบนะครับ ปกติไก่ต่อเนี่ยสักประมาณ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์นะครับ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าไอ้ตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมียนะครับ หรือว่าสักประมาณเดือนนึงนะครับ แล้วก็จะรู้แล้วว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมียนะครับ ถ้าไก่ต่อเนี่ยไอตัวผู้เนี่ยหงอนมันจะเริ่มใหญ่นะครับ เริ่มมีเหนียงนะครับ เราก็จะรู้แล้วอ๋อไอตัวเนี้ยตัวผู้นะครับ แต่ลูกผสมครับไม่มีให้ดูครับ ลูกผสมนี่คือโอ้โหนานอยู่นะครับ กว่าเราจะรู้ว่าไอตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนี่แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีหงอนขึ้นให้เราเห็นนะครับ ไม่มีเหนียงให้เราดูเลยนะครับ ประมาณ เท่าที่ คิดว่าน่าจะเกือบเกือบ2 เดือนนะครับ กว่าเราจะแยกออกว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ เวลาเรารู้แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวผู้แน่ๆนะครับ ให้เรา จับมานะครับ แล้วก็ใช้เชือกเนี่ยมัดขาไว้นะครับ แล้วก็เอาขึ้นคอน แต่ก่อนเอาขึ้นคอนนะครับ เวลาเรามัดขาไก่ลูกผสมแล้ว ให้เรามัดแล้วก็วางกับพื้นก่อนนะครับ สัก 2 วัน 3 วันนะครับ ให้ไก่เนี่ยคุ้นกับเชือกที่เท้าเขาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาขึ้นคอนเลยนะครับ มันจะอันตรายนะครับ ถ้าเราว่างนะครับ ถ้าเราว่างนะครับ เราก็เอาขึ้นคอนแล้วเราต้องอยู่ดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอาขึ้นคอนแล้วเราไม่อยู่ดูนะครับ ไก่ลูกผสมเนี่ยจะเป็นไก่ที่ตกคอนบ่อยมากนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่อยู่ดูนะครับ มีโอกาสตายได้เลยนะครับ ตกคอนแล้วก็ตาย มีตกคอนแล้วก็ขาหักนะครับ มีนะครับของผมเคยมีนะครับ ตกแล้วขาหักนะครับ เป็นโดยเฉพาะเป็นตัวเมียเนี่ย ตัวเมียลูกผสมตัวเมียเนี่ย เวลาขึ้นคอนเนี่ยขาชอบหักครับว่าเวลามันตกคอนแล้วก็ขึ้นไม่ได้ ตกแรงนะขามันหมุนนะครับ ขาก็เลยหักหลายตัวแล้วครับ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเวลาผมจะเอาลูกผสมเนี่ยขึ้นคอนเนี่ยผมต้องอยู่ดูด้วยนะครับ ผมต้องอยู่ดูด้วย ถ้าผมไม่อยู่ก็คือ ผมก็จะมัดไว้กับพื้นมัดไว้ในสุ่มนั่นแหละ แล้วก็เล่นบ่อยๆครับมันจะนิ่งมันจะคุ้นเราเร็วนะครับ ถ้าเราเล่นบ่อยๆนะครับ ก็วันไหนที่เราอยู่บ้านเราไม่ได้ไปไหนนะครับเราก็เอาขึ้นคอนแล้วก็ดูนะครับดูเวลามันตกคอนปุ๊บเราก็ไปจับขึ้นคอนใหม่นะครับทำเรื่อยๆครับสัก 3-4 วันนะครับ มันก็จะเริ่มคุ้นคอนนะครับ แล้วมันก็จะแบบไม่ค่อยบินแล้วนะครับ มันไม่ค่อยตกคอนแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะไม่ตกเลยนะ มันก็จะยังตกอยู่นะครับเราให้ผมแนะนำก็คือเวลาเราอยู่นะครับ เอามันขึ้นคอนนะครับ แล้วก็เวลาที่เราไม่อยู่เราก็เอามันกลับไปไว้ในสุ่มก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลากลางคืนเนี่ยถ้าให้ดีนะครับเวลากลางคืนคือมันไม่บินไปไหนแน่นอนครับ กลางคืนปุ๊บ เราก็เอามันไปขึ้นคอนแล้วก็นอนบนคอนนะครับเช้าๆมาเราก็เอามันลงมาถ้าเราไม่อยู่บ้านนะครับถ้าเราไม่อยู่บ้านเราก็มันลงมาแต่ถ้าเราอยู่บ้านนะครับเราก็ตื่นเช้าๆไปดูนะครับไปดูมันตอนเช้าๆนะครับอย่าให้มันตกคอนอย่าให้มันบินคอนนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเราเล่นบ่อยๆนะครับลูกผสมนะครับหลังจากเราฝึกขึ้นคอนเสร็จแล้วนะครับเอามาเล่นบ่อยๆครับเอามาจับเล่นบ่อยๆนะครับมันจะทำให้ไก่นะครับคุ้นคนนะครับมันจะไม่กลัวคนครับนิ่งด้วยไม่กลัวคนด้วยนะครับเวลามันไม่กลัวคนเนี่ยเวลาเราเอาตัวเมียมาให้มันนะครับมันจะคึกใส่ตัวเมียให้เราเห็นทันทีนะครับมันจะไม่กลัวคนนะครับมันจะแสดงออกอาการทันทีเลยครับถ้าเป็นไก่ใหม่ๆแล้วนะครับเป็นไก่โตขนาดนี้แล้วเราเอามาเล่นนะครับมันนิ่งก็จริงแต่ว่าเวลาเราเอาไก่ตัวเมียมาโอ้โหมันก็ยังกลัวคนเข้าใจไหมมันนิ่งแล้วมันกลัวคนนะครับมันก็จะไม่คึกใส่ตัวเมียมันจะไม่อะไรเลยนิ่งอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ถ้ามันคุ้นคนมันไม่กลัวคนครับมันก็จะเป็นธรรมชาตินะครับมันก็จะคึกใส่ตัวเมียนะครับเราต้องเล่นตั้งแต่เด็กๆครับถ้าเป็นลูกผสมแบบนี้นะผมแนะนำให้เล่นตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็พออายุมันได้นะครับพออายุมันได้ช่วงเวลามันได้นะครับช่วงที่มันเริ่มคึกหรือคึกแล้วเนี่ยนะให้เราเอาตัวเมียใส่เข้าไปนะครับถ้าเราขังไว้นะครับแล้วก็เอาตัวเมียใส่เข้าไปนะครับแต่ถ้าว่าเรามัดไว้นะครับเอาตัวเมียเนี่ยไปมัดไว้ข้างๆครับเอาไปมัดไว้ด้วยกันนะครับมันจะทำให้มันรู้สึกว่ามัน ตัวเมียเป็นของมันนะครับรู้สึกหวงตัวเมียนะครับเวลาเราพาไก่ตัวผู้ตัวอื่นไปนะครับมันจะ ขันทันทีนะครับมันจะดุนะครับมันจะสู้ไก่นะครับเวลาเรา มัดไว้เนี่ยถ้ามันถึงเวลาแล้วนะครับให้เราเอาแม่ไก่เนี่ยไปมัดข้างๆไว้ด้วยนะครับมันทำให้ไก่มันคึกนะครับ พอมันคึกเข้ามากๆแล้วเนี่ยครับเราก็เวลาเราไปไร่ไปสวนอะไรอย่างนี้นะครับก็พาไปด้วยนะครับเวลาเราไปสวนอย่างนี้ก็พาไปสวนด้วยเวลาไป ไร่หรือไป ที่อื่นนะครับอย่างไปในป่าหน่อยๆนะครับไปธุระนิดหน่อยไปตัดไม้ไปอะไรสักนิดหน่อยๆไปดูสวนไปดูข้าวไปนาไปอะไรก็แล้วแต่นะครับพาไปด้วยนะครับมันจะทำให้ไก่เนี่ยได้ออกนอกสถานที่นะครับมันจะไม่ตื่นที่ด้วยนะครับเวลามันไปที่อื่นนะมันจะไม่ได้ไม่ตื่นด้วยไม่กลัวด้วยนะครับพอมันคึกเข้ามากๆนะครับถ้าที่บ้านนะครับมันขันอยู่แล้วนะครับก็เราเอาไปที่อื่นด้วยนะครับมันก็เช้าๆมามันก็ขันแสดงว่าโอเคนะครับไก่ตัวนี้มันไม่กลัวที่อื่นมันไม่ตื่นที่นะครับคิดว่าเวลาเราเอาไปป่านะครับมันก็จะขันให้เรานะครับแต่ไก่ลูกผสมนะครับผมต้องขอบอกเลยนะว่านิสัยเขานะครับไม่เหมือนไก่ต่อธรรมดาไม่ใช่ว่าจะขันทันทีเวลาเราต้องการหรือว่ามันจะไม่ได้ขันตลอดทั้งวันให้เรานะครับ ลูกผสมเนี่ยเช้าๆเลยนะครับมันจะขันเป็นเวลาครับเวลาเดียวกันกับไก่ป่าเลยครับเวลาไก่ป่าขันปุ๊บมันก็จะขันนะครับซึ่งถ้าเราต่อปุ๊บเนี่ยซึ่งถ้าเราไปต่อเนี่ยเวลาไก่ป่าขันปุ๊บตัวนี้ขันปุ๊บเนี่ย ให้เรา รอได้เลยครับถ้าเราต่อปืนก็ รอได้เลยแต่ถ้าเราต่อคืนก็คือรอฟังเสียงได้เลยนะครับลูกผสมส่วนใหญ่แล้วจะเข้าดีนะครับ ต้องพูดก่อนนะว่าที่บ้านผมนะครับแถวบ้านผมนะครับลูกผสมจะเข้าดีครับไก่ต่อนี่มีสิทธิ์ว่ามันไม่เข้าตัวไหนไม่เข้าก็คือไม่เข้าแต่ว่าลูกผสมแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเข้านะครับสำหรับที่บ้านของผมนะครับบอกกันเลยนะครับที่ผ่านมานะครับเล่นไก่ก็ลูกผสมที่เล่นก็เต็มที่ก็เช้าละ3ครั้งคือสุดๆแล้วครับมี4ครั้งบ้างอันนี้คือสุดๆแล้วครับคือมันก็ไม่มีไก่ป่าให้ต่อขนาดนั้นด้วยนะครับปกติแล้วก็2ตัวกลับ3ตัวกลับแค่นั้นพอแล้วนะครับเพราะว่ามันจะสายมากๆเรามีธุระมีอะไรด้วยแล้วก็ลูกผสมแบบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเช้าละครั้งนะครับเช้าขันเช้าละครั้งนะครับหรือว่า2ครั้งนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นชุดนะครับเช้าชุดหนึ่งครับสักชุดหนึ่ง2ชุดต่อหลักนะครับต่อหลักแล้วก็ถ้าหลักที่2ก็อีกสัก2ชุดนะครับคิดว่าน่าจะต่อแค่หลักเดียวหรือ2หลักก็กลับบ้านครับตัวนี้นะครับ ขนาดผมเล่นบ่อยมากแล้วนะครับผมยังคิดว่ามันจะน่าจะขันแค่สัก2หลักแล้วก็กลับบ้านนะครับเพราะว่าด้วยความเป็นนิสัยของมันนะครับถ้าเกิน8โมง8โมงหรือว่า8โมงครึ่งแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะขันแล้วนะครับ แต่ถ้าช่วงเวลาหรือช่วงที่แบบ ไก่คึกจริงๆนะครับช่วงที่แบบไก่คึกจริงๆนะครับมีตัวเมียร้องอันนี้ผมคิดว่ามันอาจจะขันอยู่นะครับมันอาจจะขันอยู่แต่ อย่างว่าล่ะครับมันคงขันไม่เยอะแล้วนะครับถ้าคุณคิดว่าอยากเล่นลองเล่นลูกผสมนะครับมันก็จะเล่นได้แค่นี้นะครับแล้วก็ต้องบอกกันเลยนะว่าถ้าคุณอยากเล่นลูกผสมนะครับต้องใจเย็นๆนะครับสายนี้ต้องใจเย็นอย่างเดียวครับมันไม่ทันใจเราแน่นอนนะครับเวลาเราไปวางปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ขันให้เราทันทีนะครับไก่ป่าขันปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ขันตอบทันทีนะครับมันจะไม่มีความห้าวเหมือน ไก่ต่อทั่วไปที่ว่าไก่ป่าขันปุ๊บมันจะขันเลยนะครับตบปีกขันเลยอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งไอ้พวกนี้นะถ้าคุณจะเล่นก็คือต้องใจเย็นหน่อยนะครับ ซึ่งวิธีการฝึกก็คือผมจะสรุปให้ว่าจับตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ฝึกขึ้นคอนตั้งแต่เด็กๆนะครับมีเวลาให้นะครับไปไหนก็พาไปด้วยนะครับเล่นบ่อยๆนะครับเอาลงมาเล่นบ่อยๆครับเล่นเอามาลูบเอามา เล่นบ่อยๆไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดนะครับหลังๆมานี่แทบจะไม่ต้องจับเชือกนะครับปล่อยเลยครับมันจะเดินเวลาเราไปจับมันก็จะไม่ได้กลัวคนนะครับถ้าจับบ่อยๆมัน จะคุ้นคนนะครับมันจะไม่กลัวคนนะครับเราต้องจับบ่อยๆเล่นบ่อยๆนะครับมันจะทำให้ไก่ชินเราคุ้นเราปุ๊บมันก็จะไม่กลัวคนนะครับพอโตขึ้นมานิดหน่อยเริ่มคึกนิดหน่อยก็เอาตัวเมียใส่เข้าไปข้างในนะครับหรือว่ามัดตัวเมียติดด้านข้างนะครับทำให้ไก่มัน รู้สึกว่ามันมีตัวเมียนะครับมีตัวเมียเป็นของตัวเองนะครับมันจะทำให้มันคึกนะครับเวลาเราเอาตัวผู้ตัวอื่นไปใกล้ๆเนี่ยมันก็จะ ห้าวนะครับมันก็จะขันใส่มันก็จะดุใส่นะครับมันก็จะกล้าใส่ตัวผู้ตัวอื่นนะครับเวลามันคึกมากๆแล้วเนี่ยเวลาเราเอาไปป่าเนี่ยมันก็จะขันให้เรานะครับซึ่งการเล่นลูกผสมนะครับ มันจะค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับคือว่า ลูกผสมเนี่ยมันยังมีลูกคอหรือว่าการขันหลายๆอย่างหรือว่าดูระยะไกลๆเนี่ย มันยังคงเหมือนไก่ป่านะครับเวลา เราไปต่อนะครับถ้าคุณต่อพื้นหรือว่าต่ออะไรเวลาคุณไปต่อนะครับ เวลาเราต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราควรถอยไกลนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันยังคงเสียงคล้ายๆไก่ป่านะครับ ถ้าคนอื่นไม่รู้นะครับมันจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ ถ้าเขายิงไก่เราหรือว่าเขาทำร้ายไก่เราเนี่ยมันจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดคือเราต้องปลอดภัยก่อนนะครับซึ่งแถวบ้านผมเนี่ยก็เกิดการอุบัติเหตุอะไรบ่อยๆก็คือเพราะว่าเล่นลูกผสมกันนี่แหละครับมันขันเนี่ยเหมือนไก่ป่าเลยนะครับบางตัวเนี่ยยังคงเหมือนไก่ป่าเลยนะครับคนที่ไม่รู้ก็ไปย่องใส่เวลาคุณจะเล่นลูกผสมแบบนี้นะครับผมแนะนำนะครับไปเล่นแล้วก็ต้องหลบไกลหน่อยนะครับอันตรายนะครับสายนี้นะครับแต่ ถ้าคุณชอบสายนี้แล้วนะครับก็เล่นได้นะครับแค่เราต้อง safety ไว้ก่อนนะครับ ลูกผสมก็ประมาณนี้ครับการฝึกลูกผสมนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำคัญที่สุดคือเวลานะครับเราต้องมีเวลาให้มันแค่นั้นเองนะครับ โตมานะครับขันแน่นอนครับ เล่นได้แน่นอนครับถ้าจับบ่อยๆนะครับมันก็จะไม่กลัวเห็นไหมครับมันไม่กลัวมือผมเลยนะครับปกติถ้าเป็นลูกผสมเนี่ยเวลาเรายกมือมาข้างหน้าเนี่ยมันจะกลัวนะครับแต่ไอตัวนี้ไม่กลัวเลยนะครับเพราะว่าผมเล่นตั้งแต่เด็กคุ้นคนนะครับเวลาผมเอาตัวเมียมานี่มันจะคึกใส่ทันทีเลยนะครับมันไม่ได้กลัวผมเลยนะครับเล่นตั้งแต่เด็กๆมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ ยังไม่ตั้งชื่อให้มันเลยนะครับ ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันนะครับมาพูด สำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาแบ่งปันกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปนะครับจะเป็นอะไรนะครับก็รอติดตามกันด้วยนะครับ ก็ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ผม SevenDoY สวัสดีครับ